สวัสดีครับ ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เดี๋ยวคลิปนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับ มีส่งมาขายอีกแล้วนะครับ บันทึกคลิปวันที่ 5 สิงหาคม 2566 นะครับ จากFC บางบัวทองนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ ก็ทางช่องรับซื้อจริงนะครับ ดูคลิปให้เข้าใจนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับ มีเหรียญแบบที่ทางช่องรับซื้อก็ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ ไลน์ ID ผมแจ้งไว้ให้ตอนท้ายคลิปจบแล้วก็ จะมี ไลน์ ID ช่องทางติดต่อขึ้นไว้ให้นี่นะครับ อันนี้แกะแล้วนะครับ มีจดหมายด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันนะครับ มาดูเหรียญกันก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นี่มาถึงก็แกะให้ดูเลยนะครับ มาดูว่า ได้เหรียญอะไรนะครับ ส่งมาขายได้จริงหรือเปล่า โอเคนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ พบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียน เดี๋ยวผมลองสักนิดนึง โอเคนะครับ ส่งมาขายได้จริงๆ อันนี้คือส่งมาจาก FC นนทบุรี มีเหรียญอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย ดูเหรียญแรกเลยนี่ ยอดนิยมจริงๆนะครับ พบเจอบ่อย ผมบอกว่าพบเจอบ่อยจริงๆ ไม่ได้ทำคอนเทนต์หรือว่าไม่ได้หลอกนะครับ ได้มาอีก2เหรียญ เหรียญ5บาทปี46 สภาพ ผ่านการใช้งานทั้ง2เหรียญ แต่ว่าเหรียญนี้ก็คือดูดีหน่อยนะครับ มีบิ่นเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร เหรียญนี้400 แต่ว่าเหรียญนี้คุยราคากัน <laughs> ไม่ถึง400นะครับ เพราะว่ามีลักษณะของการแบบนี้นะครับ ออกไปทางชำรุดนิดหน่อยนะครับ ผมก็ แจ้งราคาที่ผมซื้อได้ไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพปกติธรรมดาแบบนี้เหรียญละ400รับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาอีก2เหรียญ นี่นะครับ รับซื้อทุกสภาพ แต่ว่าราคาก็ตามสภาพเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ5บาทปี46ที่ส่งมาขาย มีเหรียญอะไรอีก อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย41นะครับ10บาทปี41ก็พบเจอบ่อย แบบนี้เจออย่าเอาไปใช้นะครับ เก็บสะสมไว้ดีกว่า หรือว่าส่งมาขายก็ได้ ถ้าเกิดว่า สลานลมซื้อถูกก็เก็บไว้ก่อน ส่งขายช่องอื่นหรือว่าขายที่ไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ซีเรียส อันนี้ปี34นะครับ10บาทปี34ก็เป็นเหรียญที่ นักสะสมต้องการ ราคาอาจจะไม่สูงเท่ากับปี41แต่ก็คือ แนะนำให้เก็บนะครับ อันนี้ปี34ก็ได้มาหลายเหรียญนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เหรียญ โอเคนะครับ เดี๋ยวดู ให้หมดเลย อันนี้เป็นปี ปี 44 นะครับก็ดูไม่ต้องดูมากนะครับดูแค่ปีพ.ศ.ปี 44 เดี๋ยวผมค่อยไปเช็คจำนวนแล้วก็โอนเงินให้กับ สมาชิกท่านนี้ที่ส่งมาขาย ก็มาแกะกล่องให้ดูนะครับมาสร้างความเชื่อมั่นว่า ติดต่อได้จริงส่งมาขายได้จริงอันนี้ก็เป็นเหรียญที่พบเจอจริงๆอันนี้ก็เป็นปี 43 ราคาไม่สูงนะครับเหรียญพวกนี้ปี 43 44 เหรียญละ15 บาท นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปี 42 34 53 แบบนี้จะเหรียญละ 20นี่นะครับปี 53 ก็ พบเจอกันอยู่บางคนก็บอกว่าหายากแต่ว่าบางคนเหมือนกับFC ท่านนี้ที่ส่งมาขายผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเก็บมานานหรือยังแต่ก็คือได้มาหลายเหรียญ ปี 53 นี่นะครับ1 บาทขออภัยครับเหรียญ10 บาทที่เป็นลักษณะของในหลวงพระเศียรใหญ่ ผมรับซื้อแค่ปี 53 เท่านั้นนะครับปี 52 ปี 54 ที่ช่องอื่นๆทำคลิปผมไม่ได้รับซื้อนะครับอยากขายช่องผมก็ดูคลิปช่องผมแล้วกันนะครับว่าผมรับซื้อแบบไหน อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเหรียญที่ส่งมาเดี๋ยวดูจดหมายหน่อยแล้วกันนะครับมีจดหมายมาแล้วนะครับ โอเคนะครับมี <laughs> เขียนราคามาเรียบร้อยเลยนะครับ5 บาทปี 46 2 เหรียญ10 บาทปี 34 8 เหรียญ10 บาทปี 41 3 เหรียญ10 บาทปี 43 8 เหรียญ นะครับ อันนี้ปี 44 โอเคนะครับยอดเงินคิดมาให้ผมเลยนะครับ 1,650 บาทก็เดี๋ยวผมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือยืนยันนะครับไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ได้มาทำคลิปหลอกไม่ได้มาหลอกให้ดูเอายอดวิวแล้วก็ไม่ซื้อนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเอาเองนะครับว่าซื้อหรือเปล่าผมไม่ได้ซีเรียสกับคนที่ไม่เชื่อนะครับผมก็ทำคลิปรับซื้อรีวิวของผมไปเรื่อยๆใครเชื่อก็ส่งมาขายก็ได้เงินไปเดี๋ยวผมโอนเงินให้ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็ใช้ชีวิตของท่านแบบเดิมไปคือดูช่องแบบที่เขาหลอกให้ดูไปเรื่อยๆนะครับดูกี่ปีกี่ชาติก็ยังขายไม่ได้เพราะว่าเขาหลอกให้ดูแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้นะครับรับซื้อจริงทักครับทักมาเลยเอาเข้าจริงติดต่อไม่ได้นะครับท่านก็ ชอบดูช่องเหล่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็คือส่งมาขายจากนนทบุรีเดี๋ยวผมโอนเงินให้นี่นะครับทั้งหมดนี้กองนี้นะครับถ้าเกิดใช้ก็ได้แค่หน้าเหรียญแต่ถ้าเก็บแล้วส่งมาขายก็จะได้ 1,650 บาทแบบนี้ก็เงินไม่เยอะนะครับแต่ก็คือขายได้จริงซื้อจริงติดต่อได้จริงนะครับ SaranromCoinChannel ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ